ไปได้ลอตเตอลอตเตอรี่ยี่สิบห้าใบบ่ได้หรอกบัด
โอ
ราง้วัลที่สองเนาะ
ครับคือดวงดีแท้จักจักบาทค่ะรางวัลที่สอง
ปล่อยหาล้านหมดแล้วหลาย
โอ้ห้าล้าน
ปาด
กับยี่สิบห้าใบเนาะก็เบิ่งเอาเบิ่งตัว
ป๊า
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด พ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ ครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับอ่าเซียนเขาว่าเป็นเซียนระยอง หรือนี่ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะเพราะว่าคุณพ่อก็ได้โทรมานะครับ
เซียนระยอง
บอกว่า บอกคนถูกเนี่ยสามแสนสี่แสนนะครับเนาะครับโอ้ก็เราก็ไม่รู้นะเป็นครั้งแรกนะครับ
ป๊าด
FC ครับเดี๋ยวจะว่าโอ้ยถูกอะไรสามแสนสี่แสนนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะ
ค่ะ ลอง ลองเบิ่งอันงวดนี้เบิ่งก่อนเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ ผมดูก่อนนะครับ FC ดูก่อนนะฮะ
ค่ะเพิ่นโทรมาแบ่งปัน
ใช่ครับ คุณพ่อโทรมาแบ่งปันบอกว่า บอกเขาถูกเนี่ยสามแสนสี่แสนนะฮะอ่าเอาจะเป็นยังไง
เบอร์นี้บ่จ้าบ่ปล่อยเบอร์นี้เนาะ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวลองต่อสาย
เดี๋ยวลองต่อสายก่อนเพิ่นคือถูกดูแท้
อ่า ครับผม
ใกล้สิออกแล้วเด้เด็กเซียนระยองเพิ่นอยู่ระยองบ่
ครับผม
สสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าไอ้ใช่เซียนระยองไหมคะ
เซียนระยอง
แมนครับแมนแมนลูกแมน
โอ้ย เป็นจั่งใดจ้า คือว่าบอกเขาถูกหลายๆอีหลีบ่จ้า
สามแสนสี่แสนบอกพ่อ
เอาก็ก็ซองละแสนเนาะ
โอ้เลขซองเลขซองซองละ
โอ้
ซองก็ซอง
แสน
ซองละแสนบอกพ่อเนี่ย
แมน
เจอเลขซองแล้วพี่น้อง
พาด
อีกซองละแสนกับให้คนงาน อยู่สวนทุเรียนเนี่ยเขาหาเบอร์โทรให้สะดอก
โอ้
พาดซองละแสนเลย เจอของแท้แล้ว
เข้าบ่อยแม่นบ่จ้า
ได้มาสามงวดก็สิซื้อที่ก็ขี้ข้านเฮ็ดพุ่นละ
ป๊า โอ้ยมาให้เบิกทรัพย์ได้สร้างลานพญานาคนำแหน่นี่
เอาก็ยังว่าน่ะนะเห็นเห็นลงหลายคลิปอยู่ห้วย
อือซื้อบ่ถือค่าแต่สุยอยู่นี่อั่นเลขซองซองนี่ซองละแสนเลยบ่ค่ะ
ต้นเสียนจากภาคใต้เนี่ย
ป๊าดมาจากภาคใต้เพิ่นว่า
อืม
เอามางวดแรกเอาเอามาหกเอามาหกศูนย์เนี่ยมันก็หกศูนย์เนี่ย
โอ้ย คือบ่โทรมาแต่60
มันหาเบอร์โทรบ่ได้ยังไง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไปนำเนาะแต่ละคลิปลงเบอร์นะโทรนำเด้อโอปอ
ไปหาหาเบอร์โทรบ่ได้พอดีไอ้ นั่งเข้ากับพวกคนงานอ่าลูกน้องนี่
เฮ็ดสวนทุเรียนบ่จ้า
มันก็ ตัวเฮ็ดสวนทุเรียน
ป๊าดเป็นตาร่ำตารวยเนาะเฮ็ดสวนทุเรียน
ก็พ่ออยู่พ่อกินอยู่นี่แหละ
เลขซองละแสน
ได้มาหกศูนย์ก็หกศูนย์มางวดงวดสองมามาสี่สองอะไรสี่สองอะไร
ถูก อืม ป๊าด
โอ้สามงวดติดเลยเหรอครับพ่อ
คักแท้
บางงวดที่สามบางงานมันมันบ่เขามันเข้าแต่เลขวิ่ง
อืม
บางงานบ่เข้าเด้บางบางงานมามาหกสี่ไอ้วิ่งสี่ก็ก็ได้อยู่เลขวิ่งอะ
อืม
แต่ว่าไปได้ลอตลอตเตอรี่ยี่สิบห้าใบบ่ได้หรอกบัดนี้
โอ
ราง้วัลที่สองเนาะ
ป๊าดคือดวงดีแท้จักจักบาทค่ะรางวัลที่สอง
ปล่อยหาล้านหมดแล้วหลาย
โอ้ห้าล้าน
ปาด
กับยี่สิบห้าใบเนาะก็เบิ่งเอาเบิ่งตัว
ป๊าดเหมาแผงซุหม้องเลยตัวนี้เพิ่นให้มาหลายโตบ่จ้าเลขซอง
นี่ครั้งเดียว
เอ้า
เอาคันนี้
เป็นตาลงทุนแท้นี่
โอ้ก็ยังว่าลงทุนเถอะเนาะบ่คันสิมาขายให้ให้คุณพ่อเลขหาคู่หาคู่คุณพ่อบ่ซื้อแล้ว
โอ้ สมกับราคาเนาะค่ะเนาะซองละแสน
คันบ่เข้าสองตัวก็เลขวิ่งกับเฮาก็บ่ได้จ่ายเขาเด้ล่ะ
จ้างบน้อยห้ามพลาดเด้อตัวนี้ โอ้จะแม่นเป็นคันแม่นมันถูกนี่สิเป็นจั่งบุญของ FC เนาะ
โอ้ยมา
เป็นทางบุญจั่งบุญของทางช่องนำได้สัมภาษณ์คุณพ่อ
ไป เอาไปเบิ่งเปิดยอดไลค์บ่เป็นแสนแล้วบ่
โอ้
อืม
แต่ว่าก็อยากให้ได้เบิดทุกคนน่ะเว้าแล้วในทีมงาน
จ้าจ้า
ให้ FC ให้ให้เขาเจ้าได้มา
มาติดตามทางอั่นเบิกทรัพย์กับโอปอนำแหน่เนาะ
ถือ เออติดตามทั้งเบิด ทั้งหมอนั่นแหละ
จ้า อันเพิ่นได้มาตัวใดแล้วพ่อเลขซอง
นะเลขซองก็มาหางเดียวนั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มาแต่บินบินไปพุ่นแล้วจังหวัดเลยพุ่น
โอ้ ไปกวาดซื้อซุหม้องทั่วประเทศเด้อตัวนี้
ได้หลายเตืออยู่ได้เต็มถุงปุ๋ยอยู่ลอตเตอรี่
ป๊า
โอ้โห
ดได้กระสอบหนึ่งบัดนี้อันบนหรือล่างพ่อเพิ่นเน้นมานี่
ว่าคุณพ่อก็เอาแตะเลขล่างนั่นแหล้วมันเคยออกแตะเลขล่างเนาะ
อืม
แต่ว่าส่วนบนก็จังจังจังว่ามันก็ซื้อคือเก่ามันแหละก็ไม่ซื้อหรอกซื้อคือเก่ามัน
ค่ะ บนไว้นำเนาะหางเดียวหนึ่ง
เออเรื่องเดียว
สามตัวเพิ่นบ่ให้บ่จ้า
ไอ้สามตัวนั่นกุมารมาได้ลอตเตอรี่มาอะไรมาฝันเห็นกุมารอยู่มันมายิ้มเขาเจ้ามามาเที่ยวอยู่ในสวนทุเรียนน่ะมันบ่กลับบ้านกลับซองนำนำพ่อแม่เขาเจ้าอะ
อืม
เลยก็เลยไปบ่บ่เคยพ้อเคยเห็นเนาะก็ตกมกตกใจก็เลยบอกแฟนไปจ้างร่างทรงมาอำเภอแขงมามื้อหนึงบ่
อืม โอ้
มาเบิ่งมาให้เจ้าทดส่งเบิ่งนะ
จ้า เพิ่นให้ตัวใดล่ะพ่อบัดนี้
เฮ้ยมันใจเย็น ตั้งกล้องก่อนว่ะ
จ้า
ตั้งกล้องไป
จ้า คือเพิ่น
จ้างไป
ร่างทรงมาทรงเอา
พ่อ พ่ออยู่ระยองเหรอครับผม
อยู่ระยองนี่ล่ะหลังจากปลดเกษียณก็มามาทำจิตกิจการสวนทุเรียนนี่
อืม
ป้าเดี๋ยวอยากไปเด้อยากไปกินทุเรียนเลยนะพ่อเนาะ
อื ม ไปเล่นนำฮอดหม้องเลยเนาะ
โอ้ย
ไปอยู่เดะ บ่ปีบ่หัก เบิ่งอันนี้เนาะ หว่างมันออก
เขาเจ้าก็มาหลายคนอยู่นี่แหละเขาเจ้าบัด
อืม
เข้าซุ่มสามสามร้อยมากินฟรีเนาะทุเรียนพอให้กินฟรีเลยแหละ
โอ้
ป๊า
เอาปีปีหน้าละผมไปแน่ละพ่อ
เอ้าไปบ่หั้นพ่อบ่โทรหาเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ก็อยู่ อั่น แถวนั้นล่ะ อยู่ไสเราไปไสจันทน์เนาะ
มัน
เออไปจันทร์
บ่รู้แล้วเนาะ
ไปหากินทุเรียนอยู่จันทน์น่ะว่างหั้น
มันทุเรียนนั่นน่ะคันคันอยากอยากกินทุเรียนอย่าพ่อไปซื้อ เขาไปเสียเงินไปสามร้อยบาท
อืม
แต่ว่าเจ้าตั้งตั้งใจไปกินก็เจ้าก็กินบ่ได้ก็ดอกบ่เกินคนคนละสองลูกนักหนาอยู่เนี่ย
อิ่มแล้ว
โอ๊ย แต่ลูกเดียวก็บ่ไหวแล้วพ่อ อั่น
บ่บักทุเรียนบ่แม่น
บ่ธรรมดาเดะทุเรียนนี่
บ่แม่นธรรมดาทุเรียน มันลูกหนึ่งลูกละ4โลผู้นี้
ค่ะ
โลเท่าไหร่ล่ะบาทโลละ400พุ่นนะบาทเนี่ย
เออ กินหน่วยเดียวก็จุกล่ะ
โอ้ย
โอ้เอา FC ใครอยากไปกินทุเรียนก็ปรึกษาพ่อได้นะ เดี๋ยว
ก็ต้นมากก็พวกเยี่ยมส้มก็มีแต่เอ่อพวกเด็กนักเรียนน่ะอาจารย์พวกเขาเจ้ามาเป็นหารถบัสเขาเจ้ามาสู้
อืม
ก็นอนก็นอนได้แต่ให้เอาเต็นท์มานอน
ค่ะ ทุเรียนสิบ่หล่นใส่หัวบ่พ่อ
มันมันมีหมองมองมองนอนน่ะมันมันอยู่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 ในสวนไอ้มันมันเป็นเป็นต้นมังคุดต้นเงาะป้อมนะ
อ
ซุ่มซุ่มสิบืไร่นั่น
ม ค่ะ
ให้ให้ให้เขาเจ้าให้กินบริเวณสิบไร่เลยเว้ย
ค่ะ บัดนี้พ่อแจกเบอร์โทรบ่จ้ะนี่
ฮะ
แจกเบอร์นำบ่จ้าพ่อ เผื่อ FC เขาอยาก ป ไปหา ไปกินทุเรียน
อยากลงก็ลงส่วนมากก็ซุ่มที่งานทั้งสองลงก็มีแต่คนถามหวยน่ะ
ถามไว้
เอามีแต่ถามตัวแล้วเนาะมันออกทุกงวดนั่นเลยเนาะ
แม่น ได้ตัวใดน้อเพิ่นก็สิโทรถามเนาะพ่อ
เออ
เบอร์อะไรครับผมพ่อ
ว่า
นี่เด้เบอร์พ่อ
ร่างทรงท่วงลอตเตอรี่อันกองนั้นติ่งยุบยุบยุบเนาะบ่เคยพอเห็นเว้ย
อืม
กองนั้นบ่แม่นน้อยใบเด้อกองนั้น
อืมซองละแสนโอ้สุดยอดเลยพ่อเดี๋ยวคัดลอกเบอร์ก่อนนะครับ
อืมก็
เก้าสิบห้าใบกองนั้น
อืม ตัวใดล่ะพ่อ95ใบนี่
อ่าจักสิถือบ่ถือแต่ว่า แต่ว่าก็มันก็มันก็บ่เคยพ้อเคยเห็นเนาะแล้วก็เปิดผมสองสีล่ะบ่บ่เคยเห็นกุมารจังเที่ยน่ะ
อ
โอ้โห
ื ม จ้า เอาเทื่อแรกบ่พ่อ
ฮะ
เอาเทื่อแรกบ่นี่
พอแล้วจ้างร่างทรงเขาเจ้ามาถามนี่แหละ
อืมๆ
ถามถามยังไงร่างทรงสิพาสิพาสิพากลับบ้าน เขาก็บ่ไปเนาะ
อืม
เพราะว่าที่อยู่นี่คันอยู่แบบคุณพ่อไปซื้อลอตเตอรี่มาหลายๆไปจับให้คุณพ่อมึงดูมันสิมันสิถือเลขที่บอกอะ
อืม
ปรากฏว่าหาหาองค์อะจักเอิ้นองค์จักเอิ้นจังไดเอิ้นคนบ่
จ้าห้าองค์บ่
เออไปซี่ร่วมไปซี่อยู่กองเดียวนั่นแหม
โอ้
ร่างทรงก็ปีนหัวปีนหงายย่อยๆย่อยๆอยู่นั่นแหละแต่กูเบิ่งคือจะตกใจนำคือหยังนี่เนาะ
อืม
บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ
โอ้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่
ให้กุมารไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไอ้คือเอาตัวเก่า15ใบพลาสติกกันอยู่หั่นมันจักสั้นเนาะ
อืม ไปได้ตัวเดียวกันหมด
มันก็ซี่กองนั่นแหละกองละ95ใบน่ะ
อืม ตัวใดล่ะพ่อท้ายมัน
ยังว่านี่นะบางสิบอกนี่นะจังว่า
รออยู่ครับพ่อ
ค่ะ ลุ้นๆ
เอาอันเลขจดไปเลยเลขการเอาหกตัวน่ะแต่แต่เอาหกตัวแต่ว่าให้ให้ไปตัดเอาเอาให้ให้ไปตัดเอาตัวหลังมัน
จ้า หกตัวเลยบ่จ้า
เอาลอตเตอรี่มันเก้าสิบห้าใบมันก็สิลอตเตอรี่มันบ่มีได้สามสามตัวเนาะมันมีหกตัวตัวนั่น
จ้า จ้า
สุดนั่นเก้า แปด
เก้าแปด
ศูนย์
ศูนย์
ห้า
ห้า
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
ละซองละแสนนั่นซองละแสนนั่นน่ะ
อืม
คือเขาให้มาศูนย์สามให้วิ่งสาม
ศูนย์สาม
โอ้
วิ่งสาม
แต่แต่ส่วนส่วนในสู้กองกองละเก็ดที่ใบนั่นไอ้ไอ้สามไอ้ไอ้ไอ้สามศูนย์กองนั่นทุกนั้นไอ้กุมารบอบีซีสี่กองนี่
อืม สิมากองนี้สิบ่รางวัลที่หนึ่ง หกล้านพู้นบ่ค่ะ
แล้ว จากรางวัลใดแล้วบ่รู้อะ
อืม
โดนเติบอยู่เด้เขาเจ้าขั้นกันกับสมราคาหมื่นเหรอจ้างมา
อืม
ค่ะ
อันนี้ซองละแสนนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นเลขกุมารทองด้วยนะพ่อเนาะ
ไอ้ไอ้กุมารทองนี่กุมารทองไอ้ไอ้ล่างส่งให้ให้ให้เพิ่นไปซี่ลอตเตอรี่ซี่คุณพ่อซื้อมาสุดอกันนั่น
อืม
ครับ
มันมันมันกุมารทองให้เด้
จ้ะ ให้ไปบอกว่าตัวใดสิออก
โอ
เออ
้
คือคุณพ่อเนี่ยไปกวดซื้อมาจากพุ่นแล้วถ้าอันจังหวัดเลยแล้ว
อืมกุมารเพิ่นมาย้ำ
นั่งเครื่องมาเลยบอกพ่อ
ไปขึ้นเคียงแล้วรถบ่ขี่รถส่วนตัวไป
มันไกลเนาะ
มันกี่ขั้นขับนี่แหล้วล่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับผมเลขซองละแสนนะครับผม
วัดภาษาบ้านบ้านเขาเอิ้นอ่าพ่อใหญ่ดาบเสียระยองนั่นล่ะ
อืม พ่อดาบเซียนระยอง
พ่อดาบเซียนระยอง
เพิ่นได้เลขซองละแสนมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เข้าทุกงวดเนาะค่ะ
ก็งวดนี้ลงทุนหาล้านสองนะงวดนี้
อืม
โอ้ เบิดไปห้าล้านสอง
แม่น
ป๊า
พาด
ด งวดที่แล้วได้จักบาทงวดที่แล้ว
ว่าบางงานบางงานลงทุนสี่ล้าน
อืม ได้คืนจักบาทจ้ะ
ได้ขึ้น ได้ขึ้นห้าล้านสองหักหักค่าภาษีออกออกออกสองแสนเหลืออยู่ห้าล้าน
อืม อ
โอื้
ม ดี ดีใจนำเด้อค่ะ
แต่ว่าส่วนนั้นส่วนตอกปอกปอกแปกส่วนเลขวิ่งบ่บ่เว้า มันมันออกคลิปมันบ่ดีเด้
ครับผม